เอา ก็ขอเจริญในธรรมนะ สำหรับญาติโยม ผู้ใจบุญใจกุศลร่วมกันนะ สำหรับคลิปนี้อาตมาภาพในนามพระครูสุธรรมรัตนวิจิตร ประธานสงฆ์สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าบ้านดงมดแดง ตำบลโพนแพง อำเภอรัตนวาปี จังหวัดหนองคาย ซึ่งวัดแห่งนี้อาตมามาอยู่เมื่อปี 2548 ก่อนหน้านี้ก็มีท่านพระอาจารย์ทูลนะ อาสโพนะ ซึ่งมาก่อตั้งเป็นสำนักปฏิบัติธรรมก่อน แต่ปี 2530 นะ เรื่อยมา แต่ว่าหากบ่มีวัตถุก่อสร้าง มีกระต๊อบอยู่หลังเดียวนะ มุงหญ้า ห้องน้ำก็บ่มี ไฟฟ้าก็บ่มี อาตมาก็เลยได้ย้ายมาจากวัดหนองคอน แล้วก็มาอยู่วัดสิริมงคลอีก 6 ปี อาตมามาอยู่นี่พรรษาที่ 8 เมื่อปี 2548 แล้วก็มาบุกเบิก พาออกตนญาติโยม บุกเบิกสถานที่ เพื่อคิดว่าบ้าหม่องนี้ก็คือสิมีหม่องหนึ่ง รักษาป่าเอาไว้เพื่อลูกเพื่อหลาน คันบ่มาอยู่โยมก็จะตัดต้นไม้ ต้นไม้ตรงนี้ก็สิบ่มี เขาก็สิตัดไปเบิดละ ร่องน้ำไปเบิดละ ก็เลยมาอยู่รักษาป่าเอาไว้ เมื่อมาอยู่รักษาป่าแล้วก็มีอุดมการณ์ ก็ว่ามีภาษาฝรั่งก็บอกว่ามีวิชั่น คือความคิดก้าวไกล ก็เลยได้ไปกราบนิมนต์ท่านพระครูสุวรรณศาสนกิจ เจ้าอาวาสวัดถ้ำศรีวิไลนะ ซึ่งเป็นประธานสงฆ์มาก่อสร้างในปี 2548 ก็มีพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะ หรือว่าหลวงตาสมพร มาเจิมมาบุกเบิกให้ เมื่อปี 2548 ในสมัยนั้น ก็เลยได้จัดเป็นที่ปฏิบัติธรรม ที่แรกก็จัดเป็นงานบวชชีพราหมณ์ 5 มื้อ แล้วก็มาเริ่มเป็น 7 มื้อ แล้วก็มาเป็นปริวาสกรรม เสร็จแล้วก็มาจัดที่ตรงนี้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จัดงานปริวาสกรรมต่อเนื่องกันมาเป็นที่ปีที่ 15 ในเมื่อญาติโยมฮู้จักหลาย โยมก็ว่า อาจารย์อยากได้หยังว่าซั่น บางคนมาก็ไปถืกลอตเตอรี่เด้ ถืกหวยแน่จังซี้นะ บางคนมาขอพรก็แตกต่างกันแต่ละคนเนาะสิมา อาตมาว่าสิ่งที่อยากจะเฮ็ดไว้กราบไหว้ก็คือองค์สมเด็จพ่อ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เดินตามรอยพระศาสดา คือหล่อพระพุทธเจ้าให้ได้ 108 พระองค์ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิริกิตพิทักษ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปี ซึ่งเป็นอุปัชฌาย์ในการอุปถัมภ์ในเทื่อนั้น ก็ได้สร้างมาเรื่อยๆ หลวงพ่อใหญ่หนองคอน พระครูวิริกิตพิทักษ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีว่า คันสิเฮ็ดก็เฮ็ดให้มันดีว่าซั่น ให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมซะ อย่าสร้างแนวอื่น สร้างตั้งแต่พระพุทธรูป เดี๋ยวสิว่าสร้างอย่างอื่นก็สิว่าเป็นพาณิชย์ หาเงินหาทองว่าซั่น อาตมาก็มาอธิษฐานไปอินเดีย ก็ได้ไป 2 ปีซ้อน ก็อธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้มีบุญสร้างองค์เหมือนองค์แทนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ครบ 108 พระองค์ว่าซั่น อาตมาก็เลยปรารภสร้าง จนมีญาติโยมมาจับจองเป็นเจ้าภาพองค์ละ 35,000 บาท อาตมาก็เลยขยับขยายออกมาบัดนี้ ขยับขยายออกมา ก็ได้รักษาป่า รักษาต้นไม้ อันนี้ก็ต้นยางใหญ่ รักษาไม้เอาไว้ เป็นสมบัติของแผ่นดิน เป็นสมบัติของชาวบ้านเฮา บ้านดงมดแดงต่อไป นี่ก็ขยับขยายมา โยมก็มาจับจอง ต่อจากนั้นก็กว้างขวางออกมาเนื้อที่ 16 ไร่ อาตมาก็ได้ซื้อเพิ่มอีก ประมาณไร่หนึ่ง ไร่กว่า 4 งาน คุณพ่อดาสถานสุข แม่บุญสิมสถานสุขก็ถวายเติมไปอีกทั้งพุ้น โยมถวายเพิ่มเข้ามาอีก เสร็จแล้วอาตมาก็เลยได้มาปรารภว่าจะสร้างให้ครบ 108 องค์ถึงจะหยุด จึงได้มาสร้างตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นอุโบสถโบราณ เพื่อจะเป็นสถานที่ทำสังฆกรรมของพระภิกษุ สวดปริวาส สวดมานัต สวดอาภานตรงนี้ นี่ล่ะ อันนี้คือเป็นโบสถ์โบราณ จะมาสวดปริวาสอยู่หม่องนี้ จะมาสวดนาคอยู่หม่องนี้ บวชอยู่หม่องนี้ ทำถูกต้องตามพระธรรมวินัยหมดทุกขั้นตอน อาตมาก็เลยบอกญาติโยม ผู้ใดอยากจะมาสร้างแท่นเสมาล้อมรอบอุโบสถหลังเก่าตรงนี้ อุโบสถโบราณหม่องนี้ เพื่อจะเป็นสถานที่ประชุมสงฆ์เกี่ยวกับธรรมสังฆกรรม อาตมาก็เลยบอกญาติโยม จองสร้างแท่นเสมากับใบเสมา แท่นละ 12,000 บาทเด้อคุณโยมเด้อ ญาติโยมอยากร่วมบุญก็ร่วมมาได้ อันนี้อาตมาขออนุญาตบอกบุญ เสร็จแล้ว อาตมาก็จะรื้อหลังคาตรงนี้ เพราะว่าเป็นไม้ผุแล้ว ด้านเทิงนี่จะเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นสังกะสี อีกส่วนหนึ่งก็เป็นกระเบื้องผุพังแล้ว ก็เลยจะแก้ไขนะ อันนี้ก็คือสถานที่จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเฮาได้เห็น ออกไปพู้นด้านนอกพู้น ก็จะเป็นหลวงพ่อโตโคตมะ เทข้างนอกเลยลงเรือไปพู้นกะหลายองค์ 10 องค์ ฉะนั้นแล้วก็ขอบอกบุญบอกกุศลให้กับญาติธรรมสายบุญทั้งหลายได้ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างพระพุทธรูปให้ครบ 108 พระองค์ หรือว่าเป็นเจ้าภาพสร้างแผ่นเสมาใบเสมาร่วมกัน คิดว่าสถานที่ตรงนี้จะเป็นสถานที่เพิ่งพาอาศัยในโอกาสต่อไป ก็ขอเจริญพร ในนามอาตมาภาพพระครูสุธรรมรัตนวิจิตร ขอขอบบุญขอบคุณญาติโยมที่มาสร้างแล้ว สิน้อยสิหลายก็ได้มีส่วนร่วมแห่งบุญในเทื่อนี้ ขอผลานิสงส์แห่งการสร้างพุทธรูปใหญ่ จงดลบันดาลให้โยมพ่อโยมแม่ได้พบแต่ความสุขความเจริญกันสู่คู่สู่คน ได้พบหรือว่าได้รับแต่สิ่งดีๆ คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติทุกองค์ทุกตนเทอญ